บูม SHOWCASE วันนี้โปรแป้งเตรียมคำแนะนำ
ค่ะ
สิบอย่างสำหรับการไปเล่นสนามที่ไม่เคยไปเล่นมาก่อน
แล้วอยากทำสกอร์ด้วยนะ
โอเค
เป็นสนามอาจจะแบบว่าเป็นเหตุมีเหตุให้ต้องไปแข่งขันในสนามที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน
อาจจะ เพื่อนลากไปเชือดสนามที่เขารู้จักแต่เราไม่รู้จัก
และ ใช่ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีเตรียมตัวยังไงบ้างที่ไปถึงแล้วไม่เป็นหมูให้เขากิน
โอเคโอเคโอเค
<laughs> หรือ หรือว่าไม่เสียแต้มมากจนเกินไป
น่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้กับเกือบทุกสนามอะไรที่มีข้อยกเว้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่ากัน
ค่ะ
มาข้อที่หนึ่ง
สิบข้อนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือ preview the course ก่อน preview ก็เหมือนกับว่าเราต้องทำความรู้จักสนามนั้นๆก่อน
อือ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีมีมากมาย ดูได้ออนไลน์เลยค่ะ อินเทอร์เน็ต Google Earth ก็ได้ Google Map อะไรต่างๆ สามารถดูแล้วรู้ได้เลยว่า อ๋อ รูปแบบสนามมันเป็นแบบนี้นะ เพราะบางสนามเนี่ยคนออกแบบ
อืม
เอ่อ ชอบ fade ก็จะออกแบบสนามให้เป็นแนวแนวดู fade ชัดๆหน่อยบางคน
สไตล์แจ็คนิคลส
ใช่ค่ะ บางทีก็อาจจะเป็นแล้วแต่สนามที่เราไปสภาพภูมิอากาศ สภาพภูมิประเทศณที่นั้น
โอเค
อืม
วิธีที่จะดูได้มันมีอยู่
ค่ะ
สองสาม อย่าง Google Earth เมื่อกี้พูดมาแล้วนะครับข้อดีของ
ใช่
Google Earth ก็คือถ้าเป็นสนามที่อยู่มาสักพักแล้วมีแน่นอน
อืมค่ะ
ข้อดีเมื่อกี้คือมันมีให้ดูดูเสร็จปุ๊บมันมีฟังก์ชันการวัดระยะใน Google Earth ด้วยเพราะฉะนั้นคุณสามารถจะวางแผนการเล่นได้ด้วยซ้ำว่าจากแท่นทีที่คุณเล่นไปถึงบ่อทรายหลุมนั้นหลุมนี้มันไกลเท่าไหร่ยังไง
อืม ค่ะ คือไปถึงหลุมแรกปุ๊บก็คือไม่ blank อ่ะพี่เจ ไม่ใช่ไปถึงว่าเฮ้ยหลุมหนึ่งเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาถามแคดดี้แคดดี้ตีไปไหนแคดดี้อะไรยังไงแคดดี้บอกทางด้วยนะไม่ได้
อืม ข้อเสียของ Google Earth มันก็จะมีอยู่ สองสาม อย่าง
ค่ะ
อันที่หนึ่งแน่นอนบางคนใช้ไม่เป็น
อ่า
ต้องไปเรียนรู้นิดหนึ่งสองพอดูแล้วดูไม่ออกว่าหลุมไหนหลุมหนึ่งหลุมสอง
อ๋ออ่ะใช่ใช่ใช่
เพราะมันไม่มีป้ายบอก ว่าหลุมไหนไปไหนมันต้องพอจะรู้
ค่ะ
layout อาจจะต้องไปดูในเว็บไซต์มาประกอบก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำงานง่ายสำหรับทุกคนเสมอไปนะครับกับอีกอันนึงก็คือสนามใหม่ล่าสุดอย่างเช่นที่เรายืนอยู่สยามคันทรีคลับแบงคอกใหม่มาก
ตอนนี้ถ้าเปิดมา <laughs> ถ้าเปิดมาก็อาจจะเจอเป็นดินเปล่าๆนะตอนนี้
Google Map เพิ่งจะมี เพราะว่าเขาไม่ได้อัปเดตกันบ่อยขนาดนั้น
ค่ะ
หลายๆเดือนทีหนึ่งเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยยังไม่เต็มที่ยังไม่สมบูรณ์
ใช่ ใช่ แต่ไอเดียแต่ไอเดียของเอ่อ
ถ้าเป็นสนามใหม่
preview the course ก็คือให้เรารู้ซะหน่อยนะ
อืม
ว่าลักษณะรูปแบบของสนามมันเป็นยังไง
แต่นั้นไม่ใช่ข้ออ้างว่าดู Google Earth ไม่ได้ก็เลยไม่ได้ดูมันมีอีกคุณเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาเพราะถ้าสนามเปิดให้บริการแล้วโดยทั่วไปเขาก็จะมี
ค่ะ
layout ให้ดู
ใช่
ถูกไหมคุณจะไปคลิกหา layout ของหลุมได้ว่าหลุมนั้น layout ยังไงระยะเท่าไหร่ scorecard เป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณสามารถจะไปไอ้พวก simulator บางอันมีนะครับพวก
อืม
TAG Heuer หรือ Garmin
เขาขึ้นหมดเลยใช่
เขาก็จะมีพวกแอปอะไรที่ให้คุณดูได้เพราะฉะนั้นคุณทำการบ้านล่วงหน้าได้ถึงระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ข้อสองค่ะพี่เจ
โอเค
ก็คือ course condition สภาพสนามโดยรวม
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นหญ้าก่อน หญ้าเนี่ยบางแต่ละสนามแต่ละภูมิภาคเขาจะใช้หญ้าแตกต่างกันไป
อือฮึ
อย่างเช่นเราอยู่ที่สยามคันทรีคลับแบงคอกเนี่ยค่ะหญ้าเขาจะเตียนๆหน่อย ดังนั้นเราจะเจอ tight lie เยอะมาก
อืม
ตลอดทั้งสนามเลย
คำว่า tight lie ที่โปรแป้งพูดถึงนี่คือหญ้าตัดเตียนแล้วลูกมันจะเหมือนติดดิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสวยนะแต่มันไม่ได้ลอยขึ้นมาพื้นที่ในการสอดเหล็กใต้ลูกบางในแฟร์เวย์
ค่ะ
จริงๆแล้วมีน้อย
ใช่
ไปอยู่ใน rough ซะอีกที่ยังลอยหน่อยนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเล่นแบบสอดลูกเก่งหรือใช้ไม้
ใช่ค่ะ หรือเตรียมถ้ามีเวจหลายตัวในถุงอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็ต้องเลือกเหล็กที่ bounce น้อย เพื่ออย่างที่พี่เจบอกว่ามันจะสอดลูกได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไปเล่นสนามที่โอ้โหเปิดมานานหลายสิบปีแล้ว แล้วเป็นหญ้าหญ้าอีกรูปแบบหนึ่งอย่างเช่นหญ้าใบใหญ่หน่อย อย่างหญ้าที่เราเรียกกันหญ้ามาเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เจ เราก็ควรจะเตรียมเวจที่มี bounce เยอะหน่อยเพื่อจะได้ให้ เล่นช็อตได้ง่ายขึ้น
อืม
course condition ที่เราต้องดู
Course condition ก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีลมฟ้าอากาศ
อืม
มาเล่นสยามคันทรีคลับแบงคอกไปเล่นบางปู
ใช่
ไปเล่นแถวฉะเชิงเทราเงี้ยลมแรงแน่นอน
ใช่ค่ะ
คุณต้องเตรียมไว้เลยคุณต้องตีในสภาพลมแรง
ใช
โดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณไปตีตอนบ่าย
่ ใช่ค่ะ
แทบทุกที่ตอนบ่ายลมแรงกว่าเช้าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุณรู้ก่อนเลยคุณตีเช้าเอ้ยไม่เท่าไหร่คุณตีบ่ายโอเตรียมลมแรงเอ้ยเล่นในลมไม่เก่งเฮ้ยวันนี้อย่าไปดีกว่าอ่ะไม่แน่หนีเลยดื้อๆทำการบ้านเรียบร้อยแล้วไม่ไหวแน่นอนกรีนก่อนเร็วลมก่อนแรงฉันวันนี้ไม่รอดแน่นอนเออนะเพราะฉะนั้นมันจะมีบางอย่างที่เรารู้ล่วงหน้าได้
ถูก อืม อืม <laughs> ซ้อมยังไม่พออ่ะ แต่ ค่ะ ใช่
นะครับ
อีกอันนึงข้อสามมาต่อเลยค่ะ ก็คือ มีเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า go to club พี่เจ
อืม
go to long club go to มันแปลว่าแบบเชื่อใจได้อะ
อืม
ว่าจับขึ้นมาเนี่ยอยู่แน่ๆ
ไม่พลาดแน่นอนอันเนี้ย
ใช่ เพราะว่าเอ่อเวลาเราไปเล่นสนามที่เราไม่เคยเล่น เราเราจะต้องทำคะแนนด้วยเนี่ย
ครับ
เราไม่ควรจะ drive ให้หลุด fairway ดังนั้น
อือ
driver อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่จะใช้ได้ทุกทุกหลุม สมมุติว่าไปถึงแล้วรู้สึกว่าโหหลุมนี้แคบไม่เหมาะกับสายตาไม่คุ้น
อืม
มี ไม้ยาวอีกอันหนึ่งจะไม้สามไม้ห้าหรือจะเป็นกระเทยก็ได้ที่ยังพอตีได้ระยะ แล้วอยู่แฟร์เวย์แน่ๆ เพื่อที่จะมีโอกาสทำสกอร์ในช็อตสอง
เห็นด้วย
อืม
โดยรวมยกเว้นที่นี่ ที่นี่หลุดแฟร์เวย์แล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกหญ้ายังโอเคอยู่ที่นี่ไม่เลี้ยง
<laughs> อ่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
rough เพราะฉะนั้น driver ซัดไปได้เลย
ใช่อย่างเห็นอย่างเห็นไหมก็เลยกลายเป็นเข้าข้อสองก็คือรู้ course condition แสดงว่า
อืม
เออ เราไม่ต้องเตรียมตัวเรื่องนั้น
ข้อสองมาลบล้างข้อสามในกรณีนี้ไม่จำเป็นต้องมีไม้ปลอดภัยเพราะว่าอ่ะอย่างยกตัวอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ อ่ะ
อันนี้หลุมสิบหกเรายืนอยู่ ถ้า drive ไป จริงๆแล้วถ้า drive แบบปลอดภัยที่แป้งว่าแล้วสำหรับพี่เจนะ
ค่ะ อ่ะ
ตีไม้สามไปเนี่ยโอกาสตกบังเกอร์มี
อ๋อเพราะเป็นระยะพอดี
ระยะที่จะตกเนี่ยถ้าซ้ายหน่อยก็โอเคแต่มันก็จะเป็นหลุมพาห้าที่ยาวขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าตรงไปแถวนั้นเนี่ยตกบังเกอร์แน่นอนในขณะที่ถ้าตี driver ข้าม
โอเค ถ้าอย่างนั้น
ถ้า driver เนี่ยข้ามบังเกอร์เลยเพราะฉะนั้นในกรณีนี้
ค่ะ
driver ปลอดภัยกว่าไม้สาม
ใช่ อันนี้ plan สามข้อก่อนแต่เดี๋ยวตีไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆบอกไปทีละข้อดีไหมคะโอเค
อืม โอเค ในเมื่อยูยังไม่ได้เล่นไอจะแนะนำแต่ของยูตีไม่ข้ามสาย
ไม่ข้ามอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นยูต้องตีเป็น three shot อยู่แล้วพาห้านี้ต้องซ้ายหน่อย
อ๋อพี่เจคือจะสู้เลยใช่ไหม
ซ้ายของบังเกอร์ สู้เลยไงแต่ตัดให้มันนู่นเลย
หูโอเคโอเค
ตัดไปเลย
งั้นพี่เจก่อนเลยค่ะ
ตัดสิครับตัดเยอะด้วยหลุมเนี้ย
โอ้ย
เพราะว่าหนึ่งต้นไม้เขายังไม่โตมาก
ค่ะ
แล้วรับเขาไม่ลึก ไม่ยาว เพราะฉะนั้นตัดได้พอสมควรทีเดียวแล้วจะได้เปรียบช็อตสองสำหรับคนที่ตีระยะโอเค แม่ <laughs> ตามไปจนได้ฮะโอ้แต่ตรงนั้นโอเค ไปลุ้น
ยูยูยู
ไม่ใช่มันอยู่ลุ้นคือลุ้นช็อตสองว่าต้นไม้บังช็อตหรือเปล่าแต่ตำราฝรั่งเขาบอกว่า
ว่า
ต้นไม้เนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คืออากาศ
เนี่ยกดดันตั้งแต่ตอนนี้อะไรนั่น
อ้าวมันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะตีโดนต้นไม้เท่านั้นเอง
จริงเหรอ
เออ
พี่เจคะข้อสี่
อืม
อันนี้เนี่ยตั้งว่าสำคัญพอสมควรเลยก็คือต้องรู้ระยะตัวเองแบบไม่เดาด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช่แบบว่าเหล็กเจ็ดเราตีได้ประมาณร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบรู้ระยะคือเคยซ้อมกับพวกเครื่อง
ใช่
launch monitor ต่างๆว่า
สามารถบอกได้เป๊ะๆว่าเหล็กเราเฉลี่ยอยู่ที่ระยะประมาณเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเฮ้ยอะไรก็ว่าไป
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่แบบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ no
แล้วคือเหล็กทุกเหล็กอ่ะคนชอบคิดว่าห่างกันสิบหลาสิบหลาสิบหลาไม่จริงนะคะ
ไม่จริง
ถ้าลองไปตีดูจะรู้ว่าไม่ใช่เลย พี่เจ
บังเกอร์อยู่ตรงนี้เลยแนวบังเกอร์ที่ว่าเนี่ยบอกเมื่อกี้ถึงบอกว่าแป้งตีมาเนี่ยมันจะแนวบังเกอร์
ใช่ นี่เลย <laughs>
แต่นี่คือข้อดีของการบุก ในสนามใหม่เมื่อกี้พี่ไปบอกบุกไปเลยตัดไปพี่ไม่กลัวเพราะว่าต้นไม้ยังเล็ก
ค่ะ
ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหม่สนามใหม่เนี่ยมักจะมีไม้ค้ำยัน
อ๋อนี่ไง
พอมีไม้ค้ำยันมันก็คือ free drop
ถูกต้องไม่เสียแต้มนะคะแต่ว่าตีสมมติสมมติสมมติต้นไม้เล็กเหมือนที่พี่เจบอกก็จริงแต่ถ้าไม่มีเจ้าไม้ค้ำยันเนี่ย
เชิญนะ ไม่เสียแต้มฮะอันนี้คือ ครับ อันนี้เล่นตามสภาพครับ
ต้องเล่นตามสภาพค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าตำแหน่งที่ลูกอยู่เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราจะตีจริงๆเนี่ย คือถ้าไม่มีไม้ค้ำยันคุณก็ต้องทนเอาอะ
ใช่
แต่พอมีไม้ค้ำยันที่มันติดคือไม่ได้ติดต้นไม้นะมันติดไม้ค้ำยันที่คุณได้สิทธิ์ในการ
ติดไม้ค้ำยัน
drop น่ะ
งั้นหนูมา drop จะเอาแบบเป๊ะไหมหรือเรากันเอง
ก็ถ้า ค่อนข้างเป๊ะก็ธงอยู่นู่นมานี่ห้ามใกล้หลุมเข้าไป
นี่ เป็นครึ่งวงกลมหนึ่งหนึ่ง
ใช่ไหม
club length ถ้าเป็น
หนึ่งขับเล้ง
free drop หนึ่ง club length อะ
อืม
เอาให้เป๊ะเอาให้เป๊ะ
ไหนๆก็อดีตเคยเป็นทัวร์โปรมาก่อน
ทีนี้ต้องแบบนี้แล้วนะคะพี่จี
เนี่ยลองก่อนไหมลองลองทำท่าดูก่อน
เออยังติดอยู่
ก็คือนี่คนละสถานการณ์นะ
ค่ะ
อันแรกติดไม้ค้ำยันผ่อนปลนเรียบร้อยจบ
อ่ะ
อันนี้ติดไม้ค้ำยันก็ได้ผ่อนปลนอีกหนึ่งช่วงไม้
เพราะว่านี่ยัง
มันคนละเรื่องกันมันยังติดอยู่เพราะฉะนั้นก็ได้อีกหนึ่งช่วงไม้อยู่ดี
เออเข้าได้อยู่ ก็ต้องมา mark ลูกตรงนี้ก่อนแล้วก็ไม่ใกล้หลุมเข้าไป
อ่า ไม่ไกลหลุมเข้าไป นะเพราะฉะนั้น บางทีเราเล่นกับเพื่อนเราก็ drop ออกมาห่างเลยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าตามขั้นตอนมันต้องประมาณนี้ เมื่อกี้บอกต้องรู้ระยะใช่ไหม
รู้ระยะตัวเองแบบเป๊ะๆอ๋ออะไรอีกอันหนึ่งอันที่ห้าค่ะพี่เจ
จ้ะ
ต้องมีระยะที่ชอบหรือระยะที่ถนัดอย่างเช่นแป้งเนี่ยระยะหนึ่งร้อยหลาเชื่อใจได้เลยหนึ่งร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเนี่ยเชื่อใจได้แสดงว่าช็อตนี้แป้งกำลังจะวางไปที่หลักร้อยแป้งเห็นหลักร้อยแป้งไม่เคยเล่นที่นี่มาก่อนแป้งเห็นหลักร้อยอยู่ตรงนู้น
อืม อืม มันสังเกตง่ายเพราะว่ามันจะมีหลักแดงหลักขาวหลักน้ำเงิน
ค่ะ
น้ำเงินคือสองร้อยหลักขาวร้อยห้าสิบหลักแดงคือร้อยหนึ่งบางทีเราเห็นไกลๆ
อืม ใช่ แป้งก็เลยวางแผนไว้ว่าแป้งจะตีไปแถวๆป้วนเปี้ยนในระยะหนึ่งร้อยหลาเพราะรู้ว่าตัวเองทำสกอร์ได้จากหนึ่งร้อยหลา
โอเค โอ้สวย
เป๊ะ
รอนิดหนึ่งด้วยสุดยอด นั่นไง
โอ้โห พี่เจนลูกนี้ drive เต็มมากค่ะ
มันโดนดีแล้วมันตัด อย่างที่บอกตัดพอดีมุมรู้มุมไงเคยมา
คือถ้าไม่มีหน้ากากเนี่ยจะเห็นหนูว่าแบบอ้าปากค้างเลยพี่เจ พี่ไกลมาก
ก็เหลือประมาณเป็นพาห้าที่เหลือขึ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองหลาเพ้ราะฉะนั้นไม่ต้องคิดจะวางสำหรับผมถูกไหม
โอ แต่ว่ามาเข้ากับข้อหก เจ็ด แปดของเรา
หกเจ็ดแปดเมื่อกี้ห้าแล้ว
ก็คือข้อหกเนี่ยอย่าวู่วามค่ะใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าเรามาเล่นในสนามที่เราไม่เคยเล่นใช่ไหม
โอเค โอเค
เราจะต้อง
อย่าวู่วาม
พิจารณาอย่างรอบคอบก่อน
อืม คือ ถ้าลายแย่ก็ต้องเล่นตามสภาพอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ลายโอเคเพราะฉะนั้นบุกได้ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบสองตามลม อ่าพี่เจเลือกเหล็กห้าเพราะเหล็กห้าธรรมดาพี่เจตีประมาณร้อยประมาณร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ตามลมหน่อยๆก็น่าจะโอเค
อื
หกอย่าวู่วามโอเคไม่วู่วามไม่วู่วาม
ม ข้อเจ็ดก็คือรู้ limit ตัวเองเช่นถ้ารู้ว่าเป็นคนที่ เล่นบังเกอร์ไม่ได้เลยเราก็ควรจะต้องเล็งเผื่อไปในจุดที่
อ่าโอเค
ไม่ไม่ควรจะไป
เห็นด้วยเห็นด้วยเอาเอาจะเอามาปฏิบัติด้วยอ่าเจ็บข้อศอกอยู่
อืม <laughs> โอเค
เป็นโรคเรื้อรังที่เจ็บข้อศอกเพราะฉะนั้นถ้าตกบังเกอร์
<laughs> นี่ไง limit ตัวเอง
แล้วต้องไประเบิดทรายมีโอกาสเจ็บซ้ำหลบบังเกอร์ซะหน่อยก็ไม่เสียหลาย
จะเล็งเผื่อซ้ายว่างั้น
ซ้ายน่าจะโอเคแล้วธรรมชาติเป็นคน cut fade ลมก็ซ้ายไปขวานิดๆซึ่งมันก็ให้กับการ cut อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเล็งซ้ายของบังเกอร์เล็งกลางกรีนเลยด้วยซ้ำไป
อ่าเข้าทางค่ะ โอเคค่ะ
เล่นได้ยังมีอะไรเตือนอีกปะ
ไม่มีแล้วค่ะเชิญเลยค่ะคุณมนตรี <laughs>
มาคำแรกอย่าวู่วามโมโห
จะสองออนเลยอ่ะโหยโหดจริงๆ โอ้โห ตามสั่งอีกแล้วค่ะ สองช็อตแล้วนะพี่เจ
เฮ้ย
โอ้โหพี่เจหนูกลับบ้านก่อนนะคะ พอดีว่า
อีเกิลถามหาอีเกิลถามหา
พอดีว่าเล่นด้วยไม่ได้นะ พี่เจต้องง้อหนูหน่อยสิ ง้อให้อยู่สิ
อ๋ออย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
ก็มาข้อแปดนะคะ เพราะว่ามันเป็นกรีนที่หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นี่คือเห็นแค่ด้านล่างแล้วเป็นกรีนยกด้วยเนี่ย
อืม
ข้อแปดเลยก็คือเลนกลางกรีน
โอเคโอเคโอเค
อันนี้คือที่ตั้งใจไว้
เขาว่ากันว่า million dollar shot เลย
อืม
ระหว่างกลางกรีนกับธง
ค่ะ
ตรงนั้นอะสวยที่สุด
อ
โดยทั่วไปนะ
ื ม
สวยที่สุดระหว่างกลางกรีนกับธงเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นช็อตที่ระยะไม่ถนัดกลางกรีนน่าจะดีแต่ในเมื่อหนูอยู่ระยะที่ถนัดพอดี
ใช่ค่ะ อ๋อจะให้แบบ
ให้ขยับเข้ามาอีกหน่อย
ขยับเข้าไปอีกนิดนึงโอเค
ดูว่ากลางกรีนอยู่ไหนแล้วเอากลางระหว่างธงกับกลางกรีนอีกทีหนึ่งแล้วกัน
เอาไง ลูกพี่เจ กับธง หนูจะเสียบเข้ากลางเลย เพราะคนนี้เขาสองออนเราน้อยหน้าเขาไม่ได้
โอ้โหเป๊ะเฮ้ยนี่มันกลางลูกพี่กับธงเป๊ะเลยนะน่ะ
เมื่อกี้พี่ตากล้องบอกว่าหนูโม้อ่ะพี่เจ
ไม่โม้ไม่โม้
มันน้อยใจจริงๆเลย
นี่มัน นี่มันตามสั่งอ่ะเป๊ะเลย โอเคเลย
นี่คือหนูโอเคเลยนะ เพราะว่า
ดีทั้งคู่สวยเลย
กลางระหว่างลูกพี่เจกับธงแต่ว่า
ธงปักขวาบังเกอร์เนี่ยเขาบัดดักอยู่ทางขวาแต่โทษนะยืนตรงนี้ยังไม่เห็นบังเกอร์เลย
ค่ะ
ความที่ตัดลงไปอะซ่อนเห็นป่ะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่าบังเกอร์
โอ้โห ไปส่องก่อน โอ้ยลึกอยู่ลึกอยู่
<laughs> ใช่ไหม ก็มากลางกรีนถูกมาทุกข้อเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ โอ้ใช้ได้นะ
มีข้อเก้าไหมจะใกล้จบหลุมแล้ว
ข้อเก้าก็คือให้โอกาสตัวเองได้อยู่ในตำแหน่งพัตต์ขึ้น ในกรณีที่แบบว่าเล่นจากขอบกรีนไงคะ
ไอ้นี่ อืม
ถ้ารู้ว่าลูกนี้สั้นเนี่ยมันจะเป็นทางลง เราเล่นให้เลยไปหน่อยดีกว่า เพื่อจะได้พัตต์กลับมาในพัตต์ขึ้นทำสกอร์ได้
อืมแต่ว่า on แล้วก็ไม่ต้องพัตต์ไปวางตัวข้างล่างเนินเพื่อจะพัตต์ขึ้นไม่ต้องนะโอเค
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะสู้เลยดีกว่าค่ะ
โอเคอ่ะ
พี่เจพัตต์อีเกิลใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ลูกนี้หนูจะสู้สุดใจคอยดู
ช่วยลุ้น ฮึบฮึบ โอ้โหสวย บูม ไม่แตกตะโกนดังไปนิดนึง
รู้สึกว่าวันนี้มันดูร้อนๆไงไม่รู้ค่ะพี่เจ
บอกแล้วว่า ตั้งแต่ขึ้นมาเล่นแท่นขาวในชีวิตดีดี
ขออนุญาตเข้าข้อสิบเลยนะคะ ข้อสิบก็คือ let it go ค่ะ ปล่อยมันไปค่ะ เวลา
ปล่อยพัตเตอร์ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ เวลาเราแบบเกิดอะไรที่มันไม่เป็นไปตาม
อ๋อ
plan เรา เราก็แค่ ปล่อยมันไป
เพราะฉะนั้นเวลาไปเล่นสนามที่ไม่เคยเล่นมาก่อน
ค่ะ
มีมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าคนเราชอบ top สิบนะ
สรุปมาให้แล้ว
สังเกตไหม เออจะได้มีหลักการในการจำง่ายๆสิบอย่างทวนอีกทีมีอะไรบ้าง
ครอบคลุมมาให้ทุกหัวข้อเลยนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ข้อแรกนะคะก็คือ preview สนามค่ะทำความรู้จักสนามมาก่อน ข้อที่สองนะคะ course condition หรือสภาพสนามค่ะ ข้อสามนะคะก็คือมีเหล็กยาวที่สามารถเชื่อมือได้ว่าตีแม่นแน่นอนค่ะ ข้อสี่มีระยะแบบเป๊ะๆในใจค่ะ เรารู้ตัวเองว่าเราต้องตีระยะเหล็กเท่าไหร่เป๊ะเลย ส่วนข้อที่ห้านะคะ มีระยะที่ถนัดค่ะ ข้อหกค่ะ พี่เจเขาบอกไว้ว่าอย่าวู่วาม ข้อเจ็ดค่ะ รู้ limit ตัวเอง ข้อแปด ตีกลางกรีนไว้ก่อน ส่วนข้อเก้า ให้โอกาสตัวเองได้พัตต์ขึ้นค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายท้ายสุด let it go <laughs>
ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยมันไป
โอ้ ถูกต้องค่ะ
นะครับมันอาจจะมีตามที่เราต้องการบ้างพลาดบ้างสุดท้ายแล้วเราลองเต็มที่แล้วอะไรที่นอกเหนือความควบคุมของเราหรือสายไปแล้วก็ปล่อยมันไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะมันมีหลุมหน้ามันมีรอบหน้ามันมีวันหน้าแก้มือได้ไม่เป็นไรหรอก
พี่เจไม่หิวเนาะช่วงนี้
อยู่มากเลยอ่ะ
แต่หนูรีบหนูต้องไปเลี้ยงลูกค่ะ
พี่บอกแล้วมันคือมันต้องอย่างต่ำมันต้องหิมะหรือว่าเจ็ดสีอ่ะ รู้จักเฮ้ยไปถึงอเมริกาตั้งนานกุ้งมังกรเจ็ดสีไม่ค่อยได้กินนะท่าทางอ่ะพี่ว่า
โห ถึงเวลาแล้วเนี่ยนาฬิกาบอกเวลา
ฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้หมดเวลา SHOWCASE ลูกร้องแล้วค่ะ ไปก่อนค่ะพี่เจบ๊ายบายค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าข้อสิบเอ็ดชักดาบฮะ